กัดลูกปลาหลายตัวมากเลยตรงนี้ ชะโดเปล่าไม่รู้ เห็นปลามโดดออกมาตรงนี้ ขยับใส่ อะไรโอ้โห ช่อนใหญ่ กัดปุ๊บแม่งปล่อยเลยเวียนเลย กัดแล้วแม่งคายเลย ไอ้ห่าลาก ไอ้ สิงกระบวย <laughs> กัดปุ๊บแม่งคาย ไวชิบหาย เซ็งเลย อะไรขยับไปวะ ไม่คลื่นน้ำเป็นงั้นนะ นี่ไงเนียนตึกเลยนี่ไงบอกแล้วช่อนใหญ่ โอ้ยลื่น โอ้ยลื่น ไม่นะ ไม่นะเจ๋ง โอ้ย ไม่นะเจ๋ง โอ้ยอย่าอย่า อย่าอย่าไม่เอา โอ้โหจนได้ครับแต่ไอตัวที่กัดมันไม่ใช่ตัวนี้นะ เอาจนได้ยักษ์ยาง หืม มาอีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์สวยๆเลย เนี่ยครับประมาณครึ่งโลได้ ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยาง โอเคเลย หนึ่งแต้ม <laughs> โอ้เหนื่อยแต่ก็คุ้มอ่ะวันนี้แป๊บเดียวเอง 4-5 แต้มแล้ว สุดยอดครับผมเจอของดี